แม่ชอบมากเลยรอบนี้สวยมาก
เห็นไหมเด้งดัดจัดสุดยอด สวัสดีช่างเสริมสวยทุกคนจ้าวันนี้หนูเอาเคสดัดสปาเพิร์มมาเป็นผมซ้ำเชื้อนะแล้วก็คนที่สำคัญวันนี้ที่หนูดัดก็คือแม่นงรักเนาะอาจารย์นงรักคนนี้ค่ะนี่ใช้น้ำยายืดตัวนี้นะอันนี้ลงน้ำยายืดไปแล้วพอดีเพิ่งนึกออกเนาะปลายผมของแม่เนี่ยเคยดัดแล้วทุกคนก็น่าจะเห็นรูปทีเนี้ยพอผมมันโดนดัดมาแล้วผมมันเริ่มคลายเพราะผมของแม่หนูเนี่ยผมเส้นเล็กมากลงน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะเป็นน้ำยาตัวนี้หลังจากครบเวลาเช็คก็หยุดได้แล้วฉีดด้วยตัวปรับค่า balance ก่อนล้างออกเสมอย้ำนะว่าตัวปรับค่า balance สำคัญมากๆเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อฉีดเสร็จ สองถึงสาม นาทีแล้วล้างออกให้สะอาดเสร็จแล้วเอาขึ้นมาแล้วก็เราจะเตรียมการดัดต่อไปละ ดัดของเราวันนี้หนูจะเป็นคนกำหนดแกนให้แม่หนูนะจะใช้แกนเบอร์หนึ่งและเบอร์สองเท่านั้นนี่คือขนาดแกนที่เราจะใช้ดัดมองเหมือนมันเล็กใช่ไหมเพราะอะไรเพราะแม่เขาเป็นคนผมเส้นเล็กแล้วผมเนี่ยทั้งหัวมีแค่นี้ มันน้อยถ้าเราใช้แกนขนาดใหญ่มากๆมันจะแทบไม่เห็นลอนเลยเราจะพันกันมาถึงประมาณนี้มันก็จะลดลงมาเหลือประมาณนี้เท่านั้นเนาะอันนี้คือซอยระดับมาแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันตัวที่เราจะใช้ในวันนี้ที่ใช้ฉีดปลายนั่นก็คือตัวบราโดน้ำชักเงาเท่านั้นไม่ใช้ทิทเมนต์เลยไม่ใช้เลยนี่บราโด บาโดก็อยู่แล้วบาโดคือน้ำฉีดปลายผมน้ำชักเงาที่ให้ความนุ่มความมันความเงาใช้แทนทรีทเมนต์ดีตรงไหนใครใช้ทรีทเมนต์ทาปลายเจอปัญหาคือ ทาแล้วเข้าเครื่องดัดยิงไฟสามรอบสี่รอบแกะแกนไม่แห้งเกิดจากการทาทรีทเมนต์และมีความชุ่มชื้นสูงแต่ใช้อุณหภูมิต่ำแต่ตัวนี้มันเป็นน้ำเวลาเจออุณหภูมิยิงไฟสามสี่รอบสุดท้ายแกะมายังไงก็แห้งแต่การแห้งคือลอนกระชับแล้วสวยมากๆแค่นั้นเองหลังจากใส่เสร็จแล้วเราก็ทำการล็อกป๊อกเข้าไปป่ะดูเลยจากวิธีต่อไป เรามาเริ่มกันเลยเนาะอย่างแรกเลยคือหวีหาง เราจะติดกิ๊บแค่ตัวเดียวแบ่งตามสะดวกไม่ต้องมีพิธีเยอะเพราะจุดมุ่งหมายเดียวคือเราจะพันแกนเท่านั้นสัดส่วนผมยัดแกนเยอะแกนน้อยได้หมดขออย่างเดียวองศาผมต้องได้อย่างเงี้ยปกติใช้แกนเดียวก็อยู่นะหนูจะแบ่งครึ่งอ่ะหลังจากแบ่งเสร็จแล้วบราโดฉีดไปเลยในส่วนที่เราต้องการพันฉีดไปเลยพอเราฉีดเสร็จแล้วนวดเนาะนวดให้บราโดเขาเกิดความลื่นเสร็จแล้วหวีผมให้เรียงเส้นนะดูหนูดีๆนะขออนุญาตนะคะชัดไหมเนี่ยขออนุญาตถอยนิดนึงนะ แป๊บนึงนะคะอ่ะหวีผมให้เรียงเส้นพอมาเรียงเส้นเสร็จแล้วเอากระดาษพันแกนพันได้เลย ยัดนะคะอืมอ่ะพันเข้าไป วิธีการพันของหนูไม่ได้ใช้กิฟนะใครถนัดกิฟเอากิฟหนูใช้มือค้ำได้ อ่ะแค่นี้เสร็จแล้วอีกแผ่นหนึ่งแปะปึ๊บแค่นี้แล้วลูดมาจับให้เรียบร้อยเนาะลูดปื๊ดยกขึ้นนี่เงาผมอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วใช้แกนขนาดเล็กเบอร์หนึ่งเป็นแกนยาวพิเศษนะหายากมากถามว่าทำไมใช้แกนยาวพี่ดูสิเนี่ยพื้นที่เหลือขนาดนี้ต่อให้ช่างที่พันแกนไม่เก่งก็พันได้สบายผมไม่หลุดเลยนี่อ่ะเห็นไหมแล้วก็เราก็เยื้องซ้ายเยื้องขวาหน่อยเพื่อให้เกิดความกระชับอ่ะเสร็จแล้วทำยังไงต่อไม่ให้เกิดรอยบราโดฉีดเข้าไปลบรอยตรงนี้แล้วก็เอามือปาดแค่นี้เสร็จแล้วเราใช้แผ่นกันความร้อนแปะเข้าไปแปะปึ้งแปะเสร็จทำไงต่อใครมีหนังยางใช้หนูไม่ชอบหนังยางเพราะว่ามันเกิดรอยง่ายก็ใช้แค่กิ๊บแค่นี้เสร็จเรียบร้อยละหนึ่งอันเวลายกขึ้นมาเห็นไหมองศาผมพอดีอีกฝั่งนึงมา อีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนเดิม ใช้ตัวบราโดฉีดได้เลย ฉีดในส่วนที่เราต้องการพันสูงแค่ไหนก็ฉีดเพราะบราโดไม่ทำให้ผมเกิดความชื้นหลังจากเข้าเครื่องแกะออกมาผมต้องแห้งสนิทและเกิดความมันเงานั่นแหละคือบราโดน้ำบำรุงเส้นผมแปะเข้าไปเสร็จแล้วก็แปะเข้าไปอีกแปะเข้าไปเสร็จแล้วดึงกระดาษพันแกนของใครแข็งกระด้างมากมาซื้อที่ร้านนะแข็งเหมือนกันแต่เรามีเทคนิคให้ให้กระดาษมันนุ่มเวลาพันแกนไม่เกิดรอยหักอะดูเนี่ยเห็นไหมทำไมใช้แกนยาวเนี่ยต่อให้ช่างจบมาใหม่ๆเรียนจบใหม่ๆอ่ะก็พันได้แกนมีสองแบบนะแกนเขียวๆเขาจะเป็นแกนสั้นๆเนาะเขียวเนี่ยมันมีสั้นมียาวส้มก็มีสั้นมียาวแล้วแต่ว่าใครใช้แกนสั้นกับพันลำบากหน่อยเวลาพันอย่าพันสั้นเกินนะพันเผื่อไว้นะเพราะเวลาเราคลายรอนออกมาเนี่ยรอนมันจะหายไปประมาณหนึ่งข้อหนึ่งข้อครึ่งเลยแหละอ่ะเสร็จแล้ว ปาดหน่อยบาโดรูปนิดนึง แผ่นกันร้อนแปะ แปะเข้าไปแปะเสร็จติดกิฟ เดี๋ยวจะพันขึ้นนี้ขึ้นอีกหน่อยนะอ่ะตึ๊บเสร็จแล้วพอมันได้ระดับแล้วนะอันนี้ขออนุญาตพันนะคะ ต้นนะคะพอมันได้ระดับตามที่องศาที่เราต้องการแล้วสิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือ ดึงแกนให้ตึงจับกระโหลกลูกค้าแบบนี้แล้วจับแค่ตรงนี้ดึงเบาๆปึ๊บตึงจับตรงนี้แล้วดึงนิดนึงปึ๊บตึงเวลาแกะแกนมาลอนจะแน่นแค่นี้เองลองฝึกกันนะหลังจากที่เราพันแกนเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาแบบนี้แกนก็จะเรียงลำดับเป็นเหมือนลักษณะขั้นบันไดเรียบร้อยเนาะอันเนี้ยผมบางบางมากนะหัวแม่หนูเนี่ยใช้แกนไปทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดยัดถึงสิบแปดแกนเบอร์หนึ่งเป็นหลักแล้วใช้เบอร์สองเนี่ยมีแค่สองมีแค่สามแกนนะเบอร์สองอ่ะเพราะหนูจะต้องยัดแกนเล็กสุดๆเพื่อให้ได้เกิดเนื้อผมขึ้นมาเพราะผมมันมีน้อยและผมเส้นเล็กเนาะเรามาดูกันว่าหลังจากที่เสร็จหมดแล้วเนี่ยได้ผลลัพธ์ยังไงวันนี้ร้านหนูว่าจะใช้เครื่องดัดเป็นเครื่องดัดตัวใหญ่ลักษณะโดมตัวเนี้ยเป็นหลักเพราะว่ามันทนเวลาจะซื้อเครื่องดัดให้ถึกๆทนๆหนูแนะนำที่ช่างนะให้ซื้อเป็นเครื่องลักษณะตัวใหญ่แบบเนี้ยอันนี้ใช้มากี่ปีแล้วนะแม่ สองปีสองปีไม่เคยเปลี่ยนสายไม่เคยซ่อมไม่เคย error ตัวใหญ่มันดีมากแนะนำว่าถ้าจะเล่นเครื่องดัดแล้วซื้อตัวหนึ่งใช้สักสิบห้าปีเนี่ยใช้แบบนี้นะดีจริงดีจริงอ่ะมาเราจะมาสวมแกนกัน เราก็จะปรับหน้าจอให้อยู่ตรงแล้วก็ผลักตัวเครื่องเข้าไปให้ตรงกับผมของลูกค้าสักครู่นะคะอ่ะผลักเข้าไป ปึ๊บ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 อ่ะจะได้ประมาณนี้ แล้วก็กดเก้าอี้ให้สูงขึ้น อ่ะหลังจากได้ความสูงแล้วก็ปรับแค่นี้ อือฮึผลักเข้าไปนะให้ได้องศาของผมนะอ่ะแบบนี้ เรามาดูใกล้ๆกันเนาะ ไล่เสียบสายแกนได้เลย ถ้าเรากลัวว่าสายโยงมันจะนุ่นนี่นั่นก็โยงไปก่อนนะจ๊ะ โยงตามสะดวกได้เลยนะ อืม ผมมันจะได้ไม่ร่วงเนาะ หลังจากที่เครื่องดัดครบเวลาแล้วเราทำการแกะแกนออกมาดูกันว่าหัวแม่เนี่ยพี่ช่างคนไหนที่ใช้ไฟยิงกันสามรอบสี่รอบรอบละห้านาทีพักสามอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยแม่เขาใช้ค่าไฟมาตั้งแต่ยุคยุคตั้งแต่แบบแรกๆเลยเนาะหัวเนี้ยเป็นผมที่ผ่านการทำเคมีแต่แม่กับหนูจะยิงไฟรอบเดียวนั่นคือหนึ่งร้อยยี่สิบองศายี่สิบนาทียิงรวดเดียวเพราะอะไรเครื่องตัวใหญ่หรือล้อลากอ่ะเขาจะมีระบบตัดไฟอัตโนมัติมาอยู่แล้วเขาจะตัดไฟอยู่ที่ประมาณพักสามนาทีเนี่ยพักหนึ่งถึงสามนาทีแล้วเขาถึงจะวิ่งต่อพอครบเวลาปุ๊บเขาก็จะพักอัตโนมัติในตัวเดี๋ยวมาดูกันว่าบราโดที่ฉีดเข้าไปอ่ะมันทำปฏิกิริยาให้ผมเปียกเหมือนเดิมชื้นหรือแห้งอ่ะเดี๋ยวหนูแกะให้ดูนะ อาจจะแบบนิดนึงนะเดี๋ยวจะทยอยแกะให้ สักครู่นะคะร้อนไหม อาชีพทำไมอ่ะ โอ้อ่ะบึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ้โห โอ้โห เอออ่ะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูแถบหนึ่งเลย
แม่อยากได้หมวกใบ
เดี๋ยวดูนะว่าบราโดบราโดจะทำให้ผมมันมีปัญหาไหมเหมือนกับที่เราชอบเอาทีเมนต์ไปทาแล้วพอแล้วแล้วพอครบเวลาแม่มานั่งแยกนั่งแยกบางช่อแห้งบางช่อไม่แห้งอ่ะเดี๋ยวแม่มาดูนะเดี๋ยวขยับให้ดูใกล้ๆระหว่างที่หนูแกะเนี่ยเดี๋ยวลองดูกันใกล้ๆเลยอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูเดี๋ยวจะไล่แกะให้ เครื่องตัวใหญ่มันดีมันดีจริงๆเหมาะเหมาะเหมาะกับการลงทุนมากๆอ่ะดูนะเดี๋ยวจะแกะให้ดู มาดูนะว่าบราโดอ่ะเอามาฉีดปลายผมอ่ะแล้วผมมันมีรอยหักไหมหรือว่ามันมีเอฟเฟกต์อะไรไหมไม่แห้งไหมเหมือนทิทเมนต์ไหมเดี๋ยวลองดูอ่ะ ดึงแบบส่งเดชเลยด้วย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีการแบบว่าจะต้องห่วงนั่นห่วงนี่เอาไว้กลัวลอนคลายนะไม่มีนะเดี๋ยวให้ดูอ่ะ ให้ดูกันใกล้ๆเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวหนูแกะให้ดู ถ้าจะให้ดีๆเนาะเวลาแกะแกนนะก็บิดเกลียวตามตามลอนตามลอนที่เราพันเอาไว้อ่ะอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยดึงออกมาเสร็จ พันแบบนี้นะนี่แกะแกนออกมาอย่างนี้มันก็จะได้โชคได้สปริงของมันเนาะอ่ะลองดูเลยเนี่ยให้ดูแถบหนึ่ง อ่าฮะ ลูกลอกใครเสียเนี่ยซื้อได้นะซื้อแยกเอาเนอะ อ่ะดู เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูอ่ะเห็นไหมเห็นลอนไหมเนี่ยว่าลอนสวยมาก ไม่มีตรงไหนชื้นเลยแล้วก็ไม่หักเลยไม่หักเลยสักช่อหนึ่งไม่ใช้หนังยางหนูนะหนูนะหนูเป็นคนไม่ใช้หนังยางหนูใช้แค่กิฟไอ้พวกกิฟพวกเนี้ยมันมีขายแยกแต่ถ้าใครซื้อเครื่องตัวใหญ่มันมีแถมไปให้เนี่ยเอากิฟหนีบเอาบาโดฉีดลบรอยหักก่อนแล้วค่อยเอาแผ่นกันร้อนครอบแล้วกิฟหนีบไม่มีรอยหักแล้วลอนสวยมากๆแค่นี้เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไป สวัสดีจ้า หลังจากที่เราแกะแกนเสร็จแล้ว ลอนที่ได้จะเป็นลอนแบบนี้สมัยก่อนเรียกว่าลอนอะไรไหม ลอนเกียวโปเต้หลังจากแกะแกนตัวนี้ ส่วนใหญ่นะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้แค่แกนจิ๋วสุดคือแกนเบอร์หนึ่งนี่คือเบอร์หนึ่งนะ แกะมาแล้วจะได้แบบนี้ลูกค้าทุกคนต้องตกใจเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโกกมาแล้วเนี่ยมันจะได้ลอนแบบนี้อายุแบบนี้ไหมสิ่งแรกที่เราต้องใช้เลยคือโกรกดัดสปาโกรกดัดสปาของเราเป็นตัวนี้นะนี่ใส่เข้าไป ใส่ไปเลยตามสะดวกเลยจ้ะอ่ะใส่แค่นี้ก่อนก็ได้แล้วเราค่อยๆเติมเนาะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ทำให้ลอนมันกระชับลอนมันแน่นขึ้นคืออะไรคือเชื่อมแกนเพราะอะไรครีมโกรกมีหน้าที่ล็อกทรงเราดัดเราต้องการให้ได้ทรงเพราะฉะนั้นเชื่อมแกนมีหน้าที่ทำให้ผมมันแข็งแรงขึ้นเราจะใส่หัวเชื่อมแกนของตัวโอเคตัวเนี้ยสองร้อยห้าสิบเนี่ยห้าร้อย มิลลิลิตร สองร้อยห้าสิบบาทเองใส่ไปในนี้เลยใส่แบบกะๆเอานะแบบนี้มองดูนะปื๊ดพอแค่นี้เสร็จแล้วคนคนเสร็จแล้วทำการโกรกปะดูการโกรกกัน <coughs> ทำการโกรกนะนี่ตัวนะเหมือนเดิมนะจับผมแล้วจุ่มเข้าไป แค่นี้จับผมจุ่มขยำจับผมจุ่มขยำแบบนี้เลยนะ ถ้ามันจะได้ลอนติดกิ๊บก้นหอยก็ได้ลอนถ้ามันจะได้ลอนไม่ติดกิ๊บก็ต้องได้ลอนเหมือนกันอ่ะรอบแรกขยำเสร็จแล้วก็แผลออกมาก่อนนะเสร็จแล้วจับช่อต่อไปที่เราดัดเอาไว้จุ่มเข้ามา ขยำจุ่มยำจุ่มยำพักไปช่อต่อไปอย่างนี้นะทำแบบนี้เรื่อยๆซ้ำซ้ำทั้งหมดสองรอบนะรอบแรกเราก็ทำแบบว่าให้มันผ่านๆอ่ะให้น้ำมันแบบจับผมก่อนรอบแรกอ่ะเนี่ยแค่นี้นะแล้วก็แผลเสร็จแล้วก็จับช่อต่อไปเข้ามา แล้วก็ขยำเหมือนเดิมทำอย่างเงี้ยจนทั่วหัวนะเสร็จแล้วเราก็จะผสมใหม่อีกหนึ่งรอบแล้วเราก็จะไล่ให้มันละเอียดอีกหนึ่งครั้งนะรอบแรกอะเราไม่ได้เน้นอะไรละเอียดมากสำหรับตัวหนูนะไม่ได้เน้นรายละเอียดมากหนูจะทำให้ผมมันอุ้มน้ำในรอบแรกก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยมาเก็บรายละเอียดอ่ะเนาะเราค่อยเก็บรายละเอียดอีกทีนึงนะอ่ะแบบนี้เห็นไหมเสร็จช่อบนรวบสูงแค่ไหนก็รวบมา รวบแบบให้มันพอเป็นพิธีอ่ะเออประมาณนั้นเนาะอ่ะรวบไปก่อน อย่าลืมนะกกดัดสปาบวกเชื่อมแกนมันจะได้ลอนที่กระชับเด้งดึงดังเลยล่ะอ่ะ จืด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  โกกเหมือนเดิมนะแม่นะไม่มีอะไรพิเศษนะคะไม่ต้องซูมเข้าซูมออกกันเด้อโกกคือโกก ขออนุญาตเติมโกกแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยวจะหาว่าโกหกอ่ะนี่โกกใส่ค่ะ ใส่เข้าไปเลยเต็มเหนียวโกกเสร็จใส่อะไรต่อเหมือนเดิมจ้ะเชื่อมแกนของโอเคลอนกระชับเด้งดึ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 งใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็โคเลโคเลโคเลแล้วก็ทำการโกกต่อได้เลย ถ้ามันจะได้ลอนน่ะไม่ติดกิ๊บก็ต้องได้ลอนนะสังเกตแบบนี้จะเด้งไม่เด้งอ่ะพอลงครีมโกกไปอ่ะถ้าผมมันขอโทษนะถ้าถ้าผมมันแผลเบนอภัยแม่ถ้าผมมันแผลเส้นตรงไม่เหลือลอนก็คือไม่ได้ลอนแค่นั้นเลยไม่มีอะไรมาก ดูง่ายๆเลยมันแผลไม่แผลแค่นั้นเอง อ่ะเนี่ยโกกแค่นี้นะเนี่ยง่ายๆอ่ะทีเนี้ยแบ่งละเอียดแล้วทำการโกกละอ่ะจับผมมาจุ๋มนี่เห็นไหมให้มันอุ้มน้ำให้มันสุดๆเสร็จแล้วทำไงอ่ะแล้วก็บีบนิดนึงพอบีบบีบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่อย่ากดแรงเยอะให้ผมมันได้อุ้มน้ำยาหน่อยเนาะอ่ะทำการโกกต่อจับช่อไหนได้จุ่มช่อนั้นดุยแค่นี้ อ่ะเสร็จแล้วทำไงกำเบาๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่าออกแรงเยอะแล้วก็แผลลงไป ไล่อย่างนี้เลยนะ โกกทีเดียวไม่ได้นะแม่บางทีอ่ะเราโกกแล้วมันไม่ชุ่มฉ่ำพอในรอบแรกอ่ะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาว่าทำไมลอนมันเด้งน้อยจังเด้งมากจังทำไมทั้งหัวเด้งไม่เท่ากันแค่นี้อืม รวบได้แค่ไหนขยำแค่นั้นค่อยๆนะคะไม่รีบไม่ร้อนนะการลงครีมโกกอย่าลืมนะสำหรับผมดัดให้ใส่เชื่อมแกนเชื่อมแกนไม่ได้ชะลอการทำงานนะคะเพราะเราไม่ต้องการให้ผมมันยืดอยู่แล้วเราทำการโกกเพื่อล็อกทรงเพราะฉะนั้นใส่เชื่อมแกนไปในโกกดัดดัดดิจิตอลนะ ลอนมันจะได้เด้งดึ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 งเนาะก่อนดึงดึงก็จะเปียกหน่อยแหละ หัวแม่หัวแม่หนูหัวแม่หนูก็จะสอนแบบเรื่อยๆได้อ่ะนี่ แล้วก็รวบมาเราจะทำการล็อกทั้งหมดกี่รอบเราทำการล็อกทั้งหมดสองรอบครึ่งครึ่งนึงอยู่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวไปที่อ่างสระเราจะไปขยำในอ่างสระเติมอีกสักนิดนึงเพื่อให้ลอนกระชับขึ้นเผื่อว่าเส้นไหนเส้นผมมันดูดซับไม่เต็มที่ประมาณนั้นเนาะอ่ะตืดเสร็จแผลออกมาช่อบนสุดแม่เงยให้หน่อยค่ะอ่ะจุ่ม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 บีบเหลือเหลือเหลือบีบอ่ะเห็นไหมเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม ถามนะหนูคุณหนูบอกนะว่ามันจะเด้งไม่เด้งดูตอนไหนดูตอนโกกถ้าดัดแล้วไม่เด้งมันก็คือคลายอ่ะจะให้อีกแค่ไหนมันก็ต้องคลายอ่ะมาดูกัน ดูนะคะดูนะคะ อยู่เลนนั้นเลยไม่ต้องมานี่อ่ะไหนตอบหนูซิมองผ่านคลิปแล้วคอมเมนต์นะว่าแบบเนี้ยเด้งไหมอ่ะดูเนี่ยเนี่ยให้ดูเนี่ยเห็นลอนไหมเด้งไหมอ่ะจับให้ช่อเดียวเลยเนี่ยอ่ะอยากเห็นเนี่ยอ่ะ อ่ะได้ลอนไหมผมซ้ำเชื้อนะเส้นเล็กซ้ำเชื้อด้วยนะเนี่ยได้ลอนไหมเนี่ยอ่ะนี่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 อ่ะเนี่ยเกลียวขนาดเนี้ยได้ไหมเนี่ยลอนเนี่ยปัดโทน้ำยายืดโอเคเอามางานดัดนะเด้งทุกเคสน้ำยายืดโอเคออร์แกนิกเอามาลงเป็นตัวแรกมันเป็นน้ำยายืดที่ยืดได้แล้วดัดเด้งมากพี่ดูเนี่ยได้ไหมเนี่ยลอนเนี่ยผมเส้นเล็กผมซ้ำเชื้อเคยดัดแล้วคลายหมดแล้วมาดัดใหม่เนี่ยผมซ้ำเชื้อไม่ได้ผมงอกใหม่นะเนี่ยมันคุ้มจะตายเนี่ยดัดได้ยืดตรงโคตรเด้งโคตรตรงเนี่ยปาโทได้ลอนผมซ้ำเชื้อหยิกขนาดนี้แม่จะเอาเท่าไหร่เนี่ยอือหือ บลักคักแม่เอ้ยแล้วก็ขยำหน่อยนะคะน้ำยาโกกดัดสำหรับร้านหนูอะ ใครที่ดัดได้ระวังน้ำยาโกกตายตัวเลยคือสิบห้านาทีเราไม่มีมาวางสามวางห้าวางเจ็ดวางยี่สิบนะเรารู้สึกว่ามันยุ่งยากถ้ามันจะดัดได้มันก็ต้องโกกตายตัวสิบห้ามันยกเว้นแค่น้ำยายืดถาวรที่ถ้าผมผ่านเคมีเราก็จะทิ้งน้ำยาแค่เจ็ดนาทีตัวโกกยืดแต่ถ้าเป็นงานดัดอะผมเสียเสียผ่านเคมีมันดัดไม่ได้รอนอยู่แล้วอะไม่ต้องทิ้งนานหรอกแต่ถ้าเป็นผมดัดได้ขนาดเนี้ยสิบห้านาทีนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามต่อไปว่าเด้งดัดแค่ไหนได้ลอนขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันไปเลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับงานดัดผมซ้ำเชื้อที่เส้นเล็กลอนที่ออกมาใช้แกนเบอร์หนึ่งเราใช้แกนเบอร์หนึ่งเป็นหลักเราใช้แกนเบอร์สองแค่นิดเดียวประมาณสามแกนนอกนั้นจะเป็นแกนเบอร์หนึ่งและนี่คือผลลัพธ์ใครบอกว่าใส่แกนเล็กแล้วจะหยิกมากนะดัดดิจิตอลจำเอาไว้นะพี่ยิ่งใช้แกนใหญ่เท่าไหร่รอนที่จะได้มันก็จะคลายมากเท่านั้นเนี่ยเห็นไหมแกนเบอร์หนึ่งอันนี้คือผมซ้ำเชื้อที่เคยเคยอ่าดัดมาแล้วนะนี่รอนยังมาขนาดนี้เลยผมเส้นเล็กปกติแม่จะดัดให้ได้รอนขนาดนี้ยากมากเนี่ยรอนทั้งนั้นเลยอ่ะไปเราไปดูเป่ากันเลย ต่อนะเราก็จะใส่เป็นตัวอาหารผมตัวนี้ ทำไปดิ เราก็ใส่เป็นอาหารผมตัวนี้อาหารผมชนิดครีมหัวแม่เขาเป็นคนที่ไม่ชอบใส่จับรอนเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ใส่เห็นไหมจำได้ไหมหนูพันแกนถึงไหนหนูพันมาถึงนี่เลยนะเห็นไหมหายไปส่วนหนึ่งถ้าถ้าเรากะว่าจะให้สูงแค่นี้เราต้องพันขึ้นมาอีกนะพันเผื่อตอนเราแกะด้วยมันจะต้องคลายออกบางส่วนอยู่แล้วนะอ่ะทีนี้ก็ใส่อาหารผมจะเป็นกันลงกันร้อนอยากใส่อะไรใส่ใส่เสร็จแล้วเราก็เป่าได้เลย ป้า หลังจากที่เราเป่าโคนแห้งแล้วไม่ต้องตกใจนะเพราะแม่เป็นคนไม่ชอบลงยายืดยืดโคนผมบางไม่ต้องการยืดปกติทำแค่เคราตินเห็นไหมว่าตอนนี้ลอนมาแล้วเนี่ยเนี่ยอ่ะไปลุยแล้วนะทีเนี้ย หนูจะหนูจะเซ็ตลอนข้อมือแบบให้มันหมุนเข้าแต่เราจะหมุนออกก่อนนะ เราจะใช้วิธีการหมุนออกก่อนนะคะอย่างแรกเลยรวบผม
เขาบอกเอาแก้วทั้งหมด
โทษทีเบนซ์ทำคลิปอยู่ถอยออก ตามากเลย ตา อุ้ยเจ้าของก็แสบตาด้วยบาบาไป
ออกก่อนออกก่อน
ไอ้ดินไม่เห็นแสบเลย
แล้วทำไมเราหาน้ำไม่ได้ คะ คะ
สุทัศน์สุทัศน์
ว่าหาน้ำไม่ได้อะ
ลืม ฮะ ฮะ แม่ไปฉีดเกาหลีไม่เหรอตอนไปยิงหน้าเลยอะ
ไม่ได้เลย ทำหน้าเขาอยู่ไม่เสร็จเลยแต่ว่า เราไปแค่ที่ผม ก็
หลังจากที่เราพันเป็นเกลียวแล้วเรายังไม่สางนะไม่สางด้วยเพราะเราต้องการพันให้มันไปด้านหน้าเราบอกแล้วว่าเราจะเซตลอนแบบเข้ามือไปด้านหน้าเราต้องพลิกมาด้านหลังก่อนเมื่อได้ด้านหลังเสร็จเราจะตวัดกลับด้านหน้าแล้วนะ อ่ะข้างหน้าได้ละเหลืออีกฝั่งนึง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาเซตลอนกลับหลังก่อนแบบนี้ดูนะเซตลอนกลับหลังก่อนแบบนี้ ให้ได้ curve ดูนะคะให้ได้ curve อ่ะพันมาเสร็จแล้วพอมันได้เกลียวเราจะยกสูงไป แล้วพันกลับไปด้านหน้า ยกให้สูงนะปึ๊บอ่ะพันไป ยกให้สูงแล้วพัน แค่นี้เลย พันเสร็จดูดความร้อนออก อาจี้ความร้อนระยะห่างๆหน่อยนะเสร็จแล้วเป็นก้นหอยแล้วดูดความร้อนออก อ่ะ เสร็จแล้วก็ปล่อยผมมาเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันเดี๋ยวหนูพาไปดู อ่ะมากล้องหน้าทีนี้พอเราพันกลับมาแล้วจากที่เราสะบัดไปด้านหลังแล้วเรามาสะบัดกลับมาด้านหน้า ลอนของเขาก็จะได้ลอนที่สวยขึ้นมาก ถ้าเราพันไปที่ทางเดียวแล้วเวลาเราสางบางทีอะลอนได้นะแต่มันเหมือนว่ามันดูน้อยแปลกๆพอเราสวนทางกลับมามันจะได้ curve ลอนที่แน่นขึ้นแล้วก็ลอนไม่แข็งด้วย เป่าให้แห้งเลยนะทีเนี้ย อ่ะเป่าเลย เสร็จแล้วทีนี้ก็ขมวดมาด้านหน้า อืม ปึ๊บพอเสร็จแล้วเราก็ แค่นี้ อ่ะแค่นี้ นี่เป่าไม่แห้งร้อยนะอ่ะลองดูลอน เซ็ตไปเลยตามสะดวกเห็นไหมแค่นี้แล้วก็เขย่าหน่อยนึงโถเกาหลีเกาใจอ่ะลองดูเอาผ้าออกเป็นไง ผมซ้ำเชื้อก็ได้ลอนแล้วลอนสวยไหมสวยมากนี่ไม่แห้งร้อยนะอ่ะลองดูซิ เนี่ยได้ไหมลอนน่ะ ยิงไฟรอบเดียวไฟรอบเดียวของหนูคือไฟเท่าไหร่คะแม่
ร้อยยี่สิบ
เวลา
ยี่สิบนาที
เนี่ยยิงไฟแค่รอบเดียวอ่ะให้แม่เขาสัมผัสเขาเป็นเจ้าของแบรนด์นะอ่ะแม่อ่ะลองอธิบายที่เขาว่าดัดแล้วเนี่ยหัวเจ้าของเนี่ยเป็นยังไงแม่ อืม
ลอนไม่แห้งแล้วก็มีสปริงผมนุ่มโอ้แต่
นี่ไง
ผมนุ่มมากเลยนะคะ
มาเหมือนลอนเกาหลีไหมเอ้ยเหมือนเหมือนลอนเหมือนลอนเวียดนามไหมที่อาจารย์มาสอนน่ะ
ใช่ใช่
เนี่ยลอนเวียดนาม
คือคือเนี่ยรอบแรกเราก็ดัดโอเคตัวนี้นะ
นี่
ตัวนี้เป็นตัวที่ผสมเคราตินผสมคอลลาเจนแล้วก็ผสมไอ้อะไรนะอีกตัวหนึ่งที่เราใส่ลงไป
เออ amino acid
amino acid
อ่ะ
ซึ่งเมื่อเราลงตัวนี้ไปผมอ่ะจะไม่กรอบไม่แห้งกระด้างแล้วมีความนุ่มแล้วลอนเด้งขนาดว่าผมเป็นคนผมน้อยนะคะนงรักผมแค่นี้เอง
ทำอะไรคะ อ่ะ อ่ะ
มีแค่เนี้ย
เวลาโกกเวลาโกกดัดเนี่ยทำไมเราต้องเอาเชื่อมแกนอีตัวเนี้ยผสม
อ่ะ เพราะว่าการที่
เชื่อมแกนมีหน้าที่
อ่าสมานแกนผมให้ผมตึงไม่ให้ผม
อ่ะ อ่ะ พอเราเอาโกกตัวนี้ผสมกับตัวนี้เลยได้
ยืดหยุ่น ความแข็งแรงและความนุ่มค่ะ
อ้าวลอนมันเลยเด้งขนาดเนี้ย
อืมคือผม
ผมแม่หนูบางมาก
คือ บางมากมีแค่นี้เองค่ะนิดเดียวต้องดัดแล้วตอนนี้คือปล่อยมาตรงๆไม่ได้นะคะดัดแล้วสวยมาก
เออ แล้วแกนที่ใช้พี่ดูนะเล็กขนาดเนี้ยลูกค้าคนไหนก็กลัวแต่ดูลอนที่ได้เนี่ยเป็นไงเนี่ยลอนเบอร์หนึ่งหาซื้อยากมากแกนดัดเบอร์หนึ่งเนี่ยยากมากเบอร์หนึ่งเบอร์สองหาทั่วแคว้นดินแดนประเทศไทยแทบไม่ได้มาเหมือนเวียดนามไหมพี่ลองดูนะลอนเขาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูไม่ดูอ่ะนี่
อีกอย่างหนึ่งจะบอกนะคะต้องอยู่ที่ฝีมือด้วยช่างฟิล์มก็ฝีมือเก่ง
นี่ อ่ะ เนี่ย เนี่ย
เขาดัดผมสวย
ไม่เหมือนตรงไหนอะเอาปากกามาไหลวงเนี่ยอ่ะเนี่ย
อันนี้ ช่างฟิล์มเขาไปเรียน ดัดเวียดนามมานะถึงเขามีของเวียดนามมาผสมผสานนะคะตรงนี้
เวียดนามค่ะ เนี่ย เนี่ยอ่ะไม่เวียดนามตรงไหนอ่ะพี่ดูลอนเนี่ย
สวยเลยอ่ะ
เนี่ยอ่ะ
แต่แม่
แม่
แม่นี่ไม่เคยกล้าที่จะดัดผมกับร้านใครเลยนะเพราะกลัวผมช็อต
เออ อ่ะ เนี่ยอ่ะ
ต้องให้ฟิล์มดัดอย่างเดียว
ผมเส้นเล็กถ้าเป็นน้ำยาทั่วไปเมื่อก่อนรุ่นแม่ดัดได้ลอนไหมผมเส้นเล็กเนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้
กุมขมับเลยนะแต่น้ำยาตัวนี้
ฟูได้แต่ฟู
ระดับตำนานนะ
อันนี้มันเป็นของที่เราสั่งผลิตมาแล้วก็ผ่านการ test วิจัยของเรามาเลยดีมาก
ที่สำคัญรู้ไหมหนูอะไม่คิดว่าจะเด้งขนาดนี้เพราะอะไรมันจะมีปลายผมของแม่ที่เขาฟอกมา
อ่าใช่
ปลายผมฟอกได้ลอนเนี่ย
แล้วก็ตัวนี้มันสามารถยืดผมเสียได้ด้วยนะ
เออ
ดัดผมเสียได้ดัดผมเสียได้แต่ไม่ใช่เสียแบบเสียช็อตนะ
อ่ะ
เสียประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถดัดได้นะสำหรับตัวนี้
เอาละอ่ะราคาเท่าไหร่เนี่ยเนี่ยมัน
สองร้อยเก้าสิบบาท
แพงไหม
สองร้อยเก้าสิบบาทเองค่ะ
ถ้าถ้า ถ้าแม่เป็นช่างอ่ะแล้วต้องซื้อน้ำยาดีๆสักตัวหนึ่งในราคาแค่สองร้อยเก้าสิบเนี่ย
แม่ซื้อยกลังเลย
เนี่ยเห็นไหมแล้วลอน
คือใช้ตัวเนี้ยอันอันปลายปลายเนาะมันซ้ำเชื้อเนาะอ่าช่างเขาทิ้งไว้ประมาณสามนาทีส่วนตรงข้างบนเนี่ยยังไม่เคยโดนน้ำยายืดเนาะก็จะทิ้งไว้ประมาณอ่ายี่สิบนาทีนะคะนี่แต่เวลาเขาใส่น้ำยาพร้อมกันเขาก็พอตรงนี้มันได้เวลาเขาก็ล้างล้างน้ำเปล่าแล้วก็ฉีดฉีด balance นะคะแล้วก็รอช่วงนี้เห็นไหมคะผมไม่มีช็อตแล้วดูร่อนค่ะ
อ่ะอ่ะ อ่ะ อืม นี่ไง ฉีด balance เห็นไหม โธ่ลอนเวียดนามเนี่ย
ร้านนี้ไม่ได้ใส่จับลอนด้วยเพราะเป็นคนไม่ชอบมันเหนียวชอบ
เนี่ย
ชอบอาหารผมอย่างเดียวนิดๆหน่อยๆนะคะเป็นคนผมมัน
เนี่ย เนี่ยใครไปเรียนดัดเวียดนามอ่ะ
อ่า
แล้วซื้อน้ำยามาดัดไม่ได้
อ่ามาหาเจฟิล์มเลยมาเรียนที่นี่เลย
เนี่ย เวียดนามพอไหมเนี่ยโอ้โหผมมีนิดเดียวให้ดูตอนต้นแล้วเนี่ยแล้วหลังดัดได้ขนาดเนี้ยพี่จะไปเอาแบรนด์ไหนเนี่ยสองร้อยเก้าสิบ
นี่เครื่อง อืมสวยปิ๊งเลยค่ะ
นี่ไงสวยไหม
แบบฝรั่งเลยตอนนี้
อ้าวเนี่ย ลอนเอยลอนใจผมทำสีปิดผมขาวเกือบทุกเดือน
สวย
เออแล้วมี
เกือบทุกเดือนไหนทุกเดือนเลย
แล้วมีผมที่ฟอกมาไปปลายอยู่ตรงข้างๆเนี่ยแต่ดูลอนสิ
อ่า อุ๊ยสวยอ่ะ แม่ชอบมากเลยรอบนี้สวยมาก
เห็นไหมเด้งดัดจัดสุดยอด ยืดได้แล้วก็
ดัดได้
ไปแล้วบ๊ายบาย
อ่ะ
ผ่านทีนี้